เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผม วันนี้ผมDOLZAZA gamer กันเช่นเคยยาฮูเสียงตบมือหน่อย โอเคทุกคนวันนี้ผมจะมาทำการสร้างบ้านกันอีกแล้วนะทุกคน ซึ่งบ้านในวันนี้ก็เป็นบ้านสไตล์ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็อาจจะมีเหมือนแบบบ้านของคนอื่นช่องอื่นก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามันเหมือนนะ โอเคและนี่ด้านหลังก็คือบ้านที่ผมสร้างตอน live stream นะไม่จำไม่ได้แล้วว่าเป็น live stream ไหนนะ ก็ ถ้าอยากดูก็ย้อนไปดูได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวนะตรงนี้จะเป็นเครื่องแยก item นะช่างมัน ผมมีคลิปไว้อยู่แต่ว่าถ้าใครอยากทำก็สามารถย้อนไปดูได้นะ โอเคผมจะหาพื้นที่ว่างก่อนนะทุกคน โอเคหลังจากนั้นเราก็ทำการ ขุดบล็อกลงไปแล้วครับ เราเตรียมดินมาด้วยนะเพราะเราจะต้องอุดตรงนี้ด้วย โอเคทำการอุดตรงนี้ไปก่อนนะครับผมให้ดินมันเท่าๆกันก่อนนะ โอเคครับหลังจากนั้นที่เราปูพื้นดินไล่พอประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็ มาทำการเอ่อขุดลงไปนะครับผมผมจะขุดลงไปประมาณห้าบล็อกนะครับผม ห้าบล็อกหรือสี่บล็อกก็ได้นะครับประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคผมขุดห้าบล็อกนะ แล้วเราก็ขุดไปอีก ขุดตรงนี้ไปอีกนะครับ ชึบแบบนี้ หลังจากนั้นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกนะครับฝั่งนี้สี่บล็อกแล้วก็ เอาห้าเลยกันห้าบล็อกแล้วก็ หนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคถ้าเรามันเป็นอย่างนี้ก็เราก็อุดไปเลยครับหาอะไรอุดไป โอเคหลังจากนั้นก็ไปอีกหนึ่ง สอง สาม ถ้ามีพวกนี้ก็ตัดออกได้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่กว้างอยู่นิดหนึ่งนะนะ โอเคสามแล้วเราก็ ตรงนี้ชึบถมดินก่อน นี้แบบนี้เลยถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคแบบนี้สามแล้วก็ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าโอเค หลังจากนั้นเราก็ไปสามเลยครับหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคได้ต้นไม้มาเฉย หลังจากนั้นเราก็เคลียร์พื้นที่ หน้าดินตรงนี้ให้มัน นี่เลยนะครับผม เอ่อฝั่งนี้ผมทำไม่ตรงว่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอแก้ไขสักครู่นะ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมทำผิดพลาดนะ ก็ทำให้มันเท่ากันแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็เคลียร์พื้นที่ตรงกลางออกให้หมดเลยนะครับผม โอเคไปลุยกันเลย โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเคลียร์พื้นดินแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ทำการเอาไม้ตัวนี้ครับไม้แบบว่าอะไรยังไงอะ เป็นไม้เอ่อ ไม้บีช บีชลองนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่นะนะ ไม้บิดลองนะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นใน Survival จะสามารถหาได้โดยการ มันมีต้นมันครับผมหลังจากนั้นเราก็เอาขวานสับนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะนี่เอาขวานสับแล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้มานะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ เอาเจ้าตัวนี้ครับไม้ตัวนี้ ใส่แทนตรงตามมุมแบบนี้ไปเลยนะครับผม โอเคหลังจากนั้นผมจะทำการใส่นะครับผม โอเคครับผู้ชม ผมลืมบอกนะว่า เมื่อกี้ผมทำ ทำผิดนะ ตรงฝั่งนี้ปกติมันจะเป็นห้าบล็อกใช่ไหมล่ะ แล้วผมมันเป็นสี่บล็อกกับฝั่งนี้เดี๋ยวผมขอทำการแก้ไขสักครู่นะครับผม โอเคครับหลังจากที่ผมแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมหน้าตาของมันนะ โอเค แต่ต่อไปเราทำการใส่กระจกเลยนะครับผม ใส่กระจกด้านบนให้เต็มเลย โอเคครับหลังจากใส่กระจกเรียบร้อยแล้วเราจะไปทำชั้นล่างกันนะครับผมโอเคเจาะลงไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันจะมืดแล้วปรับไทม์ก่อน โอเคกลับมาเช้าแล้ว โอเคหลังจากนั้นเรามาทำพื้นล่างนะครับผมพื้นล่างเราทำเป็น เอ่อเอาไม้แบบแพลงนะครับผมก็คือไม้แบบมันคราฟออกมาแล้วนะครับผม ทำการปูพื้นไปเลยโอเคทำการ ใส่ให้เต็มเลยครับผมแล้วก็เจ้าแกะน้อยแกะใหญ่นี่ก็ยังอยู่กับผมตั้งแต่ <laughs> เริ่มถางดินอยู่นะครับซึ่งมันขึ้นไม่ได้นะ ผมจะเลี้ยงไว้มันไว้ในบ้านก็แล้วกันนะเจ้าแกะตัวนี้ โอเคสร้างต่อไปแล้วก็ เออผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชม ตอนนี้ช่องผมเปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมเวลาไลฟ์สดถ้าใคร เอ่อสมัครสมาชิกนะครับจะได้รับสติกเกอร์พิเศษนะครับผมแล้วก็ เวลาไลฟ์ก็จะใช้ได้นะครับสำหรับแค่สมาชิกนะครับผมเป็นสติกเกอร์พิเศษที่ผมทำขึ้นเองนะครับผม โอเคแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับจะมีรายละเอียดตรงที่สมัครเลยนะครับผมโอเคตรงนี้ เรียบร้อย เราทำตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ ขุดแบบนี้ครับ กดลงไป ชึบ หนึ่ง สอง สาม ขุดเป็นขั้นบันไดลงไปนะครับผม ชึบ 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 แบบนี้ โอเค หลังจากนั้นใช่ไหม เราก็ทำการ เอาเจ้านี้เลย ใส่ให้หมดเลยนะครับ ชึบแบบนี้ ใส่ให้หมดเลย เพราะเราจะทำเป็นห้องชั้นล่างนะครับผม แบบนี้ ชึบ ชึบ ตรงนี้เราเว้นไว้ก่อนนะ เพราะเราจะทำประตูนะตรงนี้ ชึบ แบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ใส่เลย แบบนี้ โอเคหลังจากนั้นเราก็บันไดมาใส่นะ ชึบ ชึบ แบบนี้ ผมคิดว่าตรงนี้เราทำเป็นเอ่อประตูดีกว่านะ ตรงนี้ใส่เป็นตัวนี้ไป โอเค แบบนี้ ชึบ โอเค จะเป็นประมาณนี้นะ ชึบ แล้วก็ แบบนี้ แล้วก็ปูพื้น นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านใน ผมจะบอกวิธีการเจาะห้องนะครับผม ให้คุณผู้ชมทำการเตรียม ที เอ็น ที มา เจาะห้องแบบให้มันเป็นเหลี่ยมๆแบบสวยๆนะ แบบนี้เลย ขั้นแรกเราต้องเอาวางไว้ห่างๆตัวนี้นะ แล้วเราก็ทำการเอา ที เอ็น ที เข้าไปครับ แบบนี้ แล้วเราก็จุด แล้วก็หาอะไรอุด แบบนี้ครับ เป็นเป็นสูตรสำหรับทำบ้านนะครับ นี่มันก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมแบบไม่เละเทะนะครับผม ก็ใครอยากทำตามก็ทำตามได้นะครับ ผมใช้สูตรนี้ตลอดแหละ เวลาเจาะห้องอ่ะ ชึบแบบนี้ หาอะไรอุดไว้ มันจะได้พื้นที่ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบดีๆเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมหาเอาบล็อกดินออกมาก่อน นี่เห็นไหม ก็จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแบบสวยๆเลยนะ นี่ประมาณนี้เราก็เจาะอีกหนึ่งสอง แต่อย่าใช้หลายลูกนะครับผม ถ้าเราใช้หลายลูกมันจะไม่สำเร็จนะ อืม ถ้ามันวางไม่ได้ก็ปล่อยมันเลยครับ นี่มันก็จะเป็นปกติเหมือนเดิม โอเค จะเจาะประมาณนี้แล้วกันเนาะ เจาะแบบนี้ โอเค เจาะห้องขนาดแค่นี้นะครับผม แล้วก็ฝั่งอื่นๆก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผม โอเค จะขอสปีดคลิปนะครับผม ว่าจะทำการตกแต่งห้องนี้นะครับผม แล้วก็ไปทำ อีกทั้งสามด้านนะครับผม ให้มันเสร็จนะครับผม โอเคครับทุกคน ห้องนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค แล้วเราก็ขึ้นไปด้านบนกัน ว่าไงเจ้าแกะยังอยู่เฉยเลย โอเค ห้องนี้เราก็เสร็จแล้วนะ เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย แล้วเราก็มาทำฝั่งนี้กันต่อ โอเค ทำต่อไป โอเคครับเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็บ้านเราก็ ผมจะทำแค่สองด้านก็พอนะครับคลิปนี้ไม่ที่แรกว่าจะทำสี่ด้านแล้วแล้วมันใช้เวลานานเกินคุณผู้ชมก็สามารถไปทำเองได้นะครับผม โอเคจะมาเริ่มทำการตกแต่งห้องกันเลยนะครับผมเมื่อกี้ก็เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงอะนะ ซึ่งผมได้ทำการเอ่อ ทำผิดวิธีนะ ทำให้ขอบตัวนั้นมันหลุดออกมานะ ก็เลยทำให้มันไม่สวยนั่นเองเดี๋ยวเราไปทำไงกันทำใหม่ทำใหม่ ชึบชึบ โอเคลงไปหนึ่งอันแล้วก็ ทำใหม่ฝั่งนี้ชึบ แบบนี้ อ่าฮะ อืมน่าจะปิดไม่ดีอะช่างมาเถอะนะ ประมาณนี้แล้วกันนะ มันก็เหมือนเตาอยู่แหละ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ทำการวางชึบแบบนี้ แบบนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางให้ครบทุกด้านก่อนนะเดี๋ยวมันเคลื่อน ชึบเอ่อแล้วก็ ปรับเขาให้ ปรับ ปรับ โอเคประมาณนี้ ซึ่งมันจะอาจจะบั๊กๆหน่อยนะก็ไม่เป็นไรนะก็ใช้ได้อยู่ โอเคแล้วก็ตอนนี้ปิดไป แบบนี้ โอเคตอนนี้จะเป็นห้องครัวนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีเตานะโอเค แล้วเราก็มาทำการเอ่อวางกล่องนะว่าห้องครัวต้องมีกล่องใช่ไหมล่ะ ใช่ห้องครัวต้องมีกล่องอาหาร ตัวนี้ก็ออกมาด้วยนะเพราะว่า ถ้าสำหรับใครเล่นสาย survival นะ ไม่ควรพลาดโอเค ห้องครัวใช่ไหมเราก็วางอาหารตรงนี้ชึบชึบ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเตานะ เตาสำหรับเผานี่ก็จะประมาณนี้ โอเคไม่ น้องแกะเราตายแล้วทุกคน เหลือแต่เนื้อเลย ตายได้ไงวะ ช่างเหอะ แล้วเราก็มาด้านล่าง ส่วนนี้เราจะทำเป็นโซนสำหรับ enchant นะครับผม enchant แล้วก็ต้องหาชั้นหนังสือนะครับ ชั้นหนังสืออยู่ตรงไหนเอ่ย อืมถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะอยู่หมวดหมู่นี่แหละชั้นหนังสืออ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอเควางไปชึบชึบชึบแบบนี้ ไว้ให้มันดูเป็นโซนหนังสือหน่อยนะ ชึบแบบนี้ โอเค แล้วก็ตัดไว้ให้มันเหลือฝั่งละสามแล้วก็จะประมาณนี้นี่ก็จะวางได้ แล้วเราก็หาตะเกียงนะผมจะไม่ใช้ทอสนะ บ้านหลังนี้ ใช้เป็นตะเกียงดีกว่า ตะเกียงน่าจะสวยกว่า นี่ เดี๋ยวประมาณนี้แล้วก็วางไว้ตรงนี้ชึบแบบนี้เลย ไปตามมุมดีกว่านะ ตามมุมมันจะสวยกว่า โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้วางกล่องเก็บของไป ชึบชึบแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเคจะเป็นประมาณนี้ กล่องเก็บของของเรานะ แล้วก็ตรงนี้มันว่างๆยังไงไม่รู้อะว่างๆว่างๆใช่ไหม เอาที่ตีเหล็กกับ Ender Chest มานะครับ แบบนี้ แล้วก็ที่ตีเหล็กแบบนี้ โอเคก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ด้านบน อ่า ด้านบนแล้ว มาถึงด้านบนแล้ว ด้านบนใช่ไหม ด้านบนฝั่งนี้ ด้านบนไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ ตามจริงอะ ด้านบนเราทำการ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางนะ ถ้าผมเล็งไม่ผิดนะ ชึบแบบนี้ ด้านบนใช่ไหม ด้านบนทำเหมือนแบบนี้ก็ได้ เอาไว้เท่ๆไหมนะ ลงใช้คนแก่อีกแล้ว ใช้เป็นไม้ก็แล้วกันนะ เอาไม้ตัวนี้ วาดเป็นไม้ในโทนสีที่เราสร้างบ้านในวันนี้ ชึบแบบนี้ ตรงกลางหรือเปล่า ตรงไหนตรงกลางวะ เห็นทุกคน เขาเริ่มเวียนแล้ววะ ตรงนี้น่าจะตรงกลางนะ โอเค ใช้ไปเลยแล้วกัน ช่างมาเถอะ กลางไม่กลางก็ใส่ไป วางแบบนี้ ชึบ แล้วก็ทำเหมือนมันเป็นจุดศูนย์รวมอะ ชึบแบบนี้ ทำเหมือนมันเป็นจุดศูนย์รวมอะ แล้วก็ตรงนี้ใส่เพิ่มไป ชึบแบบแบบนี้เลย ทำให้มันเป็นสวยๆเลยอะผมไม่ค่อย อันนี้กับชั้นบนอยู่แล้ว โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันเหมือน <laughs> มันทำไมเหมือนมินิเกมจังวะ โอเคก็จะประมาณนี้เนี่ย มีกล่องแบบนี้ แล้วก็แล้วก็ ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ตั้งโชว์ชุดเกราะนะ ตั้งโชว์ชุดอะไรแบบนี้ รองเท้าแบบนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เราเพิ่มความสวยงามได้โดยการเอาใบไม้นะ ใบไม้เอาของตัวไหนดี เอาเป็นไม้ของมันหรือเปล่า ไม่สวยอะ เอาเป็น dark oak แล้วกัน เอาใบ dark oak นะ ใบ dark oak เป็นสีสดกว่า นี่ประมาณนี้เลย ถ้าเราใช้เป็นใบ dark oak ก็จะสีสวยกว่านะ เป็นประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เราก็เอาไม้มา เอาไม้มาก่อนนะ เอ่อไม้ใช้เป็นไม้ของมันแล้วกัน แล้วก็เอาเจ้า ตรงไหนนะนี่ Sea Lantern โอเค รู้เรื่อง ไม่ต้องใช้ไม้มันก็ได้นี่วะ ใช้ Sea Lantern ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่ ใส่ยังไงให้มันดูร่มรื่นอ่ะใส่เป็นตารางหมากฮอสนะครับผม หรือใครจะใส่ยังไงก็ได้นะแต่ผมชอบแบบตารางหมากฮอสมากกว่า โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเอ่อใส่ ใส่ทั่วแล้วนะเราก็มาทำการใส่ใบไม้ลงไป ปิดปิดไปเลยนะใบไม้ปิดไปเลย ชึบ นี่มันจะดูร่มรื่นขึ้นนะเป็นสีเขียวนะ แบบนี้เลย ใส่ใบไม้ลงไป โอเคครับหลังจากที่เราใส่ใบไม้ลงไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ส่วนตัวนี้มันจะเป็นว่างๆไว้นะก็ช่างมันนะ โอเค ฝั่งนี้ อืม ผมจะใส่เป็นใบไม้แล้วกันเนาะ แบบนี้ ขุดไปสามนะ สามที่แล้วก็ใส่ไม้แบบนี้ อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ขุดสามเหมือนกัน แล้วก็ใส่ sea lantern ลงไป แล้วก็ใส่ใบไม้ โอเคประมาณนี้ก็จะร่มรื่นขึ้นมานะ แล้วก็เราจะทำการวางกล่องคราฟนะครับผมเพราะเรายังไม่ได้วางเลย แล้วก็ที่ฟังเพลงอะไรต่างๆก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับผม วางตรงมุมนี้ก็ได้วะ แล้วเราก็วาง หาบล็อกมาวางก่อนนะ ว่าไม่ให้มันอันนี้ ชุบแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ภาพให้แล้วก็หันหลังพึบแบบนี้มันก็จะเหมือนที่นอนสองชั้นนะครับผม แบบนี้เลย ผมชอบวางแบบนี้แหละ โอเค แล้วก็มุมนี้วางเป็นกล่องคราฟไป วางตามมุมเฉียงเลยนะครับผม แบบนี้ นี่เลยก็จะประมาณนี้บ้านนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็สร้างมานะครับผม ผมก็สร้างได้ประมาณนี้แหละนะเพราะผมไม่ค่อย และ ไม่ได้คิดแบบไว้อะ มาถึงก็ใส่เลยอัดสดๆเลย โอเคแล้วก็วางตามมุมไป แบบนี้ สองสาม หนึ่งสองสามโอเคตามมุมแบบนี้เรียบร้อย โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการทำทางขึ้นนะครับซึ่งทางขึ้น อืม ขุดเดินหน้าไปนะครับ แล้วก็ทางขึ้นเราจะใช้เป็นเจ้าเอ่อกำแพงนะกำแพงอยู่ไหนเอ่ย กำแพงกำแพง ตรงนี้ โอเค แล้วก็พื้นจะใช้เป็นไม้เหมือนเดิมนะ ไม้สีนี้เลย แบบนี้ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้มันก็เนียนอยู่นะว่าเนี่ยเห็นไหม มองไม่ค่อยจะเห็นเลยด้วยโอเค ที่การลงก็โดดลงไปเลย แล้วว่ายน้ำมาก็จะมาทะลุตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ทำการปูพื้นไปเลย จะได้เป็นระเบียบหน่อย โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคทับเคลียร์แอด โอเคเคลียร์ item ในตัวแล้ว โอเคครับก็ เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับบ้าน ที่ผมมาสอนทำในวันนี้นะครับผมถ้าสอนไม่ละเอียดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมว่าผมไม่ได้ เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมผมก็คนธรรมดาเหมือนกันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีครับผม บ๊ายบาย